นี่คือคาบเรียนวิชาศิลปะในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าวาดรูปแม่ในฝันของพวกเธอนะจ้าเด็กๆ เอ้าลงมือทำกันได้เลยจ้ะเดี๋ยวครูกลับมานะแป๊บนึงความปรารถนาของเดบบี้นั้นมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นเธออยากจะมีแม่บุญธรรมเป็นซูเปอร์สตาร์
Hmm. Uh-huh.
คุณโซฟีช่างสง่างามไร้ทิฏฐินี่ฝันลมๆแล้งๆอีกแล้วเหรอฮะอย่าเดบบี้ไม่มีซูเปอร์สตาร์คนไหนที่จะรับเธอไปเลี้ยงหรอกนะอย่าได้หวังไปเลยเฮ้ยทำอะไรของพวกเขาเนี่ยโปสเตอร์ของฉันเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วแต่ว่าในชีวิตจริงนั้นโซฟีสวยกว่าในรูปเยอะเลยเดบบี้จ๋าเธออยากจะมาเป็นลูกสาวของฉันไหมจ๊ะ
Mm. Yes! Wow. What?
ค่ะไม่เห็นจะต้องถามเลยนะคะเย้ฝันของฉันเป็นจริงแล้วขอให้โชคดีนะจ๊ะเด็กๆมีความสุขมากๆด้วยล่ะเอาล่ะเราจะต้องคุยกันแล้วนะใครเป็นคนทำแบบนี้ฮะ นี่เรียกว่ามื้อเช้าแบบปกติปกติทั่วไปละคะเนี่ยโอ้โหว้าวคนเป็นซูเปอร์สตาร์ก็ต้องกินแต่ของดีๆสินะใช่ปะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะเนี่ยอ่าเริ่มจากเค้กก่อนกันแล้วกันอุ๊ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแม้แต่พนักงานของโซฟีก็มีโอกาสได้กินของพวกนี้แต่วันนี้โซฟีกำลังลดน้ำหนักไปไปเก็บโต๊ะกันได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิคะอย่าพึ่งสิหนูยังชิมไม่ครบทุกๆอย่างเลยนะคะ
Wow.
ว้าวคนรับใช้บ้านนี่ช่างโชคดีจริงๆเลย
What?
อยากจะกินอะไรตอนไหนก็ได้การเป็นลูกของซูเปอร์สตาร์เนี่ยสิมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ก็ไม่ต้องห่วงไปละครับเพราะว่าบริการซ่อนขนมเอาไว้สารพัด
Whoa.
อย่างจัสตินขาคุณคือฮีโร่ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะแล้วเขาก็ซ่อนของเอาไว้ให้โซฟีด้วยเหมือนกันเด้อ
Thank you. Hmm? No.
สับปะรดเหรอ ทุกคนเงียบ เพราะว่าเวทมนต์แห่งภาพยนตร์เกิดขึ้นที่นี่โซฟีผู้สง่างามกำลังเข้าฉากการแสดง
Yes!
เธอยกระดับหนังทุกๆเรื่องที่แสดงให้ดังระเบิดระเบ้อว้าวแม่ของฉันนี่มีพรสวรรค์มากๆเลยอะอยากจะเป็นเหมือนเธอบ้างจัง
Wow.
การเป็นนักแสดงมันก็ไม่น่ายากเกินความสามารถหรอกมั้ง ก็แค่จะต้องแต่งตัวแล้วก็จะต้องเข้าให้ถึงบทบาทแค่นั้นนี่แหละคือความลับสู่ความสำเร็จใครก็ได้ช่วยเอาเจ้าหัวม้านี้ออกไปจากหัวหนูทีค่ะโอ้โห เดบบี้ติดแงกอยู่กับบทบาทใหม่ของเธอซะแล้วแม่อยู่ไหนคะ ช่วยหนูด้วยค่ะ แต่ก็สายเกินไปซะแล้วล่ะแม่หนูฉากหนังนั้นพังพินาศไม่เป็นท่า วันนี้ช่างแสนจะวุ่นวายเสียเหลือเกินนั่นไงคุณแม่มาแล้วลูกรักเข้านอนได้แล้วนะจ๊ะวันนี้พักเรื่องนิทานกับร้องเพลงไว้ก่อนเนอะเพราะว่าพรุ่งนี้แม่จะต้องตื่นแต่เช้าตรู่เลยนะสิ
Hmm.
ฝันดีนะจ๊ะลูกรักแต่เมื่อทุกคนเข้านอนเรียบร้อยปาปารัสซี่ก็ทำงานได้ทันทีภารกิจของพวกเขาคือตามติดชีวิตของซุปเปอร์สตาร์คุณจะได้เห็นภาพใหม่ล่าสุดบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้าวันนี้จะต้องอารมณ์เสียไปทั้งวันแน่ๆมีปาปารัสซี่พวกนี้อยู่ทั่วทุกที่เลยจัสตินช่วยจัดการให้ฉันทีสิแค่นี้จะต้องแก้เผ็ดด้วยแผนสุดปังจัสตินจะเป็นเหยื่อล่อให้เองครับผมแล้วพวกปาปารัสซี่ก็จะติดกับดักเฮ้ยหลอกง่ายซะจริงๆนะแม่นางเอ้ยใช่แบบนั้นแหละเข้ามาใกล้อีกอีกจะได้สั่งสอนให้รู้ซึ้ง
Yes. Wow.
อ่าอาจารย์ ขอโทษทีค่ะนี่แหละคือสิ่งที่เจ้าพวกปาปาลาซี่จะต้องโดนจัสตินเอาชนะได้อย่างง่ายดายจ้า โอ้ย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 จะต้องรีบไปเข้าห้องน้ำซะแล้วล่ะโอ้ยเกือบจะถึงแล้วอีกนิดนึง คุณคุณคุณโซฟีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะโอ้ยตายสิมาผิดจังหวะซะจริงๆนะแม่นางจากการโพสท่าแล้วก็ยิ้มให้กล้องนั้นคืองานของซูเปอร์สตาร์นี่นะว้าวสวยสะพรึงมากเลยค่ะคุณโซฟีแบบนั้นแหละค่ะจ้าจ้าฉันรู้แล้วจ้าแต่แต่ว่าดิฉันจะต้องขอตัวก่อนนะคะเอาไว้ถ่ายต่อที่หลังนะคะข่าวด่วนข่าวด่วนโซฟีก็เข้าห้องน้ำไปเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆเลยอะ
Yes.
การได้ประทับมือบน The Walk of Fame นั้นคือความใฝ่ฝันของซูเปอร์สตาร์ทุกๆคนเลยนะครับพบกับคุณโซฟีได้เลยครับถึงเวลาที่เธอจะสร้างรอยประทับไว้บนโลกใบนี้แล้วครับสาม สอง หนึ่งเริ่มได้เลยครับ ว้าวนี่คือช่วงเวลาที่สุดจะยิ่งใหญ่เลยนะครับเนี่ย และภารกิจอันทรงเกียรติก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผมและนี่ก็คือมือทั้งสองข้างของซูเปอร์สตาร์คนดังครับผม
Goodbye.
แต่ว่าควรจะเก็บเอาไว้ให้ดีๆและให้ห่างจากมือเด็กๆจะดีกว่าเนาะว้าวแม่ได้ประทับมือลงบน
Wow.
The Walk of Fame ด้วยล่ะ ว้ายไม่นะไม่เดบบี้ทำรอยประทับมือของแม่พังซะแล้ว
Oh no.
แล้วก็ได้หน้าของเธอมาแทนที่ซะงั้นแต่แต่เราจะต้องเขียนอะไรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆว้าวแม่ของเดบบี้นี่เจ๋งที่สุดในสามโลกเลยรอยประทับของเธอจะต้องปังปุริเย่ที่สุดบน
Hmm.
The Walk of Fame จ้ะงั้นรีบเพ่นก่อนดีกว่า
Hmm.
คุณแม่นั้นก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลาแต่เธอก็มักจะหาเวลาว่างให้ลูกสาวเสมอดีจังเลยค่ะที่ได้มาเดินเล่นกับแม่แต่พวกปาปาลาซี่ก็ทำเสียบรรยากาศอีกจนได้นี่พวกเขาไม่มีอย่างอื่นทำแล้วเลยยังไงแม่คะ
Hmm.
เรามีลูกโป่งน้องหมาด้วยนะคะแม่อยากจะเล่นกับหนูไหมคะกว่าจะสัมภาษณ์เสร็จก็คงอีกสักพักแหละเตือนภัยเตือนภัยเดบบี้อยู่นอกสายตาของเราแล้วตามเธอไปตามเธอไปแต่ว่าเงียบๆด้วยล่ะจะให้เธอเห็นบริการอย่างเราไม่ได้ทุกๆอย่างก็เรียบร้อยดีเด็กหญิงกำลังเล่นลูกโป่งกับน้องหมาของเธออยู่โอ้ยการบาดเจ็บจากหน้าที่เกิดขึ้นได้เสมอทีนี้เธอวิ่งไปเก็บลูกบอลนะฉันจะขว้างลูกบอลออกไปแล้วเธอก็รีบไปงับมานะเข้าใจแล้วใช่ปะอยากจะให้ลูกโป่งน้องหมาวิ่งได้จังเลยแต่มันทำได้แค่ลอยเท่านั้น
Oh no.
อย่าแล้วสิเดบบี้สูญเสียเพื่อนรักไปซะแล้วแม่คะ น้องหมาของหนูปลิวไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะหาทางแก้ไขเองจ้าลูกจ๋าจัสตินครับครับอยู่นี่แล้วครับคุณผู้หญิงบริการที่ดีมักจะคิดล่วงหน้าเอาไว้หนึ่งก้าวเสมอ
Wow.
ลูกโป่งอันใหม่ครับคุณหนูเดบบี้นี่แหละคือวิธีการปลอบใจเด็กน้อยจ้า แม่ขา มามามาเล่นกันเถอะ ตุ๊กตาสองตัวของหนูกับแม่ยังไงล่ะคะแต่โซฟีกำลังเจรจางานสำคัญอยู่ จะมาเสียสมาธิไม่ได้หรอก เด็กๆนั้นมีความซับซ้อนกว่าหนังเป็นไหนๆจัสติน วันนี้เล่นเป็นแม่ของเดบบี้ก็แล้วกันนะ เอาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย
What?
คุณทำได้อยู่แล้วนะ พร้อมไหมคะคุณแม่จัสตินคะขา วันนี้เรามีงานเลี้ยงน้ำชานะคะ ตามสบายเลยนะคะ นี่ค่ะตุ๊กตาของคุณค่ะ ส่วนคุณเล่นเป็นเคนนะคะ อุ้ยไม่เอาด้วยหรอก อย่ามาอ้อนวอนเสียให้ยากเลย บริการที่น่าเกรงขามเขาไม่เล่นตุ๊กตากันหรอก อืม ชัดเจนแล้วล่ะ ลืมเรื่องงานเลี้ยงน้ำชาไปได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นรถล่ะคะ โอ้เขายังชั่วหน่อย รถถังคันนี้จะพาคุณไปยังสุดขอบโลกเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาพลทหารไปด้วยนะคะพี่จัสติน นี่แหละของเล่นของลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริง
Hmm.
เดบบี้มีของเล่นกี่อย่างกันแน่นะ เด็กน้อยจัสตินตื่นเต้นสุดๆเลย ที่นี่เราก็เล่นกันได้แล้วสินะ เฮ้เดี๋ยว เอาบาร์บี้ของฉันกลับขึ้นมานะ พี่จัสตินทำตุ๊กตาของหนูพังแล้วเนี่ย เอ้าเดี๋ยว คุณหนูเดบบี้หายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยสาวๆนี่ไม่รู้วิธีเล่นสนุกสนานเอาซะเลยจัสตินทำไมแย่งของเล่นเด็กๆแบบนี้ล่ะฮะ ภารกิจของคุณล้มเหลวปลดประจำการ ก็สมควรแล้วล่ะ เขาไม่ควรจะทำร้ายจิตใจเด็กแบบนี้ เดบบี้จ๋า แม่คือแม่ที่ดีที่สุดคนเดียวของลูกเท่านั้นจ้ะ มามาตามมาสิ น้ำชาของตุ๊กตาคงเย็นหมดแล้วนะมั้งเนี่ย วันนี้ไม่มีการถ่ายละครใดๆ รับแค่โฆษณาเท่านั้น เดบบี้มีภารกิจสำคัญ เธอจะต้องช่วยแม่ทำงาน แต่ถ่ายโฆษณานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสิ ว้าว แม่ขาแม่ทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ซูเปอร์สตาร์ก็ได้ทำตามคำสั่งทุกๆอย่างเป๊ะๆแต่เดบบี้เนี่ยสิ เธอยังไม่มีประสบการณ์เลยสักนิด หยุดถ่ายหยุดถ่ายหยุด เมื่อกี้นี่มันไม่ดีเอาซะเลย คนมีพรสวรรค์เขาทำงานแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วนะ เปลี่ยนลุคใหม่เด็กคนนี้ด่วนจีเลย โอ้แบบนี้ก็ยังชัวร์หน่อย มามามา action โอ้โอ้ใครกันล่ะเนี่ย หนูเองค่ะแม่ ลูกของแม่ไงคะ นี่คิดจะมาหลอกกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ลูกสาวของฉันไม่ได้หน้าตาแบบนี้สักหน่อย ก็ดูนี่สิ น่ากลัวจังเลยหน้าหน้าดำของหนูหายไปไหนแล้ว โอ้ยลูกคงไม่เหมาะกับธุรกิจบันเทิงจริงๆแหละ เอาเอ้าดาราเด็กของเราหายไปไหนแล้วเนี่ย ไปตามเธอมา คุณโซฟีครับ ไอ้เจ้าหมอนี่แหละครับตัวการ เดี๋ยวฉันจัดการเองจัสติน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้เองครับ บ้านหลังนี้ต้องให้บริการเป็นคนเปิดประตูเท่านั้นนะครับ ความปลอดภัยจะต้องมาก่อนครับผม สวัสดีครับ ผมมาหาเดบบี้ครับ ผมจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ก็สะอาดสะอ้านเอี่ยมอ่องดีนี่ แต่ดอกไม้นี่มีพิรุธแปลกๆแฮะจัสตินขา ปล่อยเขาเถอะค่ะ โอเค ปลอดภัยครับ ผมจะปล่อยให้พวกคุณอยู่ตามลำพังครับนะออนซูเปอร์สตาร์โซฟีตัวจริงเสียงจริงเลยนี่นะ เด็กๆจ๋าโต๊ะจัดเรียบร้อยแล้วนะ มาม่ามากินอาหารกลางวันกันเถอะเร็วๆ แต่ว่าตอนนี้แบรนดอนนั้นกินอะไรไม่ลงซะแล้ว เขากำลังตกหลุมรักเขาอย่างจัง
อืม
สวยงามชะมัดเลยอ่ะ แบรนดอนเป็นอะไรไปน่ะฮะอยากจะเล่นเกมกันไหมเด็กๆต้องการการดูแลเอาใจใส่ดูเหมือนคืนนี้จะมีคนอกหักดังเปาะซะแล้วสิแบรนดอนเร็วเข้าสิคะกำลังมันเลยเนี่ยตั้งใจเล่นหน่อยสิคะแต่แบรนดอนนั้นไม่ได้สนใจเกมอยู่ตรงหน้าเขาเลยเพราะว่าคุณโซฟีนั้นคือสุดที่รักของเขาวันนี้สนุกมากๆเลยเนาะว่ามะแต่ว่านายจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะจะต้องตามพวกเขาไป แม่ขาแบรนดอนจะกลับบ้านแล้วนะคะ bye bye จ้าหนุ่มน้อย เธอเธอเธอจับมือของฉันด้วยอ่ะปฏิหารย์มีจริงฉันจะไม่ยอมล้างมือเด็ดขาดเอาละไอ้เจ้าหนูกลับบ้านไปได้แล้วอืมเขาน่ารักมากๆเลยเนาะแม่ว่าไหมคะโอ้ยเดบบี้นี่ไร้เดียงสาซะจริงๆลูกเอ้ย ซูเปอร์สตาร์ทุกคนคู่ควรกับรางวัลออสการ์ครับผมดาวเด่นในแวดวงสังคมล้วนมารวมตัวกันในค่ำคืนนี้โซฟีทำงานหนักมาทั้งชีวิตก็เพื่อรางวัลนี้
อะฮะ
ใครจะได้รับรางวัลกันนะและรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของโอ้ยลุ้นใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยคุณโซฟี แม่คะแม่ได้รับรางวัลนี่ยินดีด้วยนะคะและแล้วซูเปอร์สตาร์ก็ขึ้นรับรางวัลดิฉันขอมอบชัยชนะครั้งนี้ให้กับลูกสาวของดิฉันค่ะเธอคือรางวัลที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันที่เคยได้รับเลยค่ะแม่ของเดบบี้ไม่ได้สวยงามอย่างเดียวเท่านั้นนะเธอยังมีจิตใจดีงามอีกด้วยลูกรักจ๋าขึ้นมาบนเวทีสิจ๊ะแม่ขาค่ะค่ะหนูมาแล้วค่ะโอเคโอเคสถานการณ์เร่งด่วนลูกสาวของฉันจะต้องได้รับรางวัลด้วยและแล้วเดบบี้ก็ได้รูปปั้นมาครอบครอง สำหรับรางวัลลูกสาวที่ดีที่สุดในโลกจ้า ดูเหมือนว่าคุณโซฟีจะทำหน้าที่คุณแม่ได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะเนี่ยคุณคิดยังไงเหรอคะคอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคุณชอบวิดีโอใหม่ของเราไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom SELECT ยังไงล่ะ